โอ้โห ปังคักปังแน่สาวเนย โอ้ย คนอีหยังซะมาโด่งดังได้ขนาดนี้ ทั้งงานรุมเร้า ทั้งแบบหลายแฮง ทั้งพรีเซนเตอร์ ทั้งอีหยัง ก็คือได้จบไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องการรับเป็นพรีเซนเตอร์ที่เพิ่นบ่ฮู้บ่เห็นนำอีหยังที่เกิดปัญหา
ใช่ ที่เกิดปัญหาในเมื่อคืนที่ผ่านมา เพราะว่า
แม่น
พรีเซนเตอร์เข้าหลายอีหลีพี่น้องเออ
แม่นจักโตใดเป็นโตใดแน่ เพิ่นก็บ่ได้ไปศึกษาว่าอันนั้นนี่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นดูที่สินค้าว่าอ่ะสินค้าตัวนี้ดี เพิ่นก็เอามา test
ใช
เพิ่นค่อยรับเด้พี่น้องแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปศึกษาว่าเออเขาเคยมีอะไรไหมแต่ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนว่ารู้แล้วแหละว่าก่อนจะรับงานอะไรต้องศึกษาให้หมดเลย
่ ศึกษาเบื้องลึกเข้าไปข้างหลัง
ทั้งตัวแม่นเบื้องลึกเข้าไปทั้งหลัง แบบทั้งบริษัททั้งผู้ผลิตทั้งอะไรต่างๆ ทั้งคนทั้งอะไรผู้ใดแน่เพิ่นคือสิศึกษาแล้ว
ค่ะ
มันเป็นบทเรียน
ค่ะถือว่าเป็นบทเรียนเนาะเพราะว่า
มือ ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้คือโด่งดังแฮงผู้ใดก็ฮู้จักในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โด่งดังมากจนสินค้าแต่ละตัวนี่ก็คือกระนำให้เราอันเป็นพรีเซนเตอร์ให้
แม่น โอ้ แม่นค่ะ เออพากันเข้ามามีแต่แบรนด์ที่แบบ
มีแต่แบรนด์ดังๆแม่น
ระดับดาราเลาก็รับมาแล้ว
ระดับดาราแม่น
เลาว่าจั่งซี้
แม่น
เออ
งานนี่ก็คือระดับประเทศรับมาแล้วคือตอนนี้ก็คือถาโถมเข้ามาแล้วล่าสุดสาวเนย
ค่ะ
จะได้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จอทีวี
โอ้
อยู่บนจอทีวีเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
ถึงสิ้นปีนี้เลยว่าซั่น
อ้อ
ท้าทายแฮงว่าซั่นประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่นว่า หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปแสดงหนังหรือว่าเป็นอะไร
เออเป็น
เป็นพิธีกรหรือว่าอะไรนิดหน่อยแต่ว่า
พิธีกรบ่หรืออิหยัง
งานเพิ่นหลายแฮงเดะ
ค่ะ
ต้องพาลูกๆโตเกียวออกงานแล้วก็อีกกลุ่มปิด EP
กลุ่มปิดอีก
แล้วก็โปรโมทสินค้าไลฟ์สดสินค้าแต่ละโตเบิ่งล่าสุดตี้ขายทุเรียนกับเบิร์ดว่าซั่นภายในพริบตาอ้าวคนอีหยังเฮ็ดอีหยังก็ขึ้นขาขึ้นของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง
แม่น หยิบจับหยังขึ้นคือขึ้นเบิดแล้ว
ป๊า ด หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง
เออ
นี่แหละเขาเรียกอะไรนะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เออ
ไฟไม่ไหม้
บุญพาวาสนาส่ง
อา ค่ะ
ให้มาเดินมาในสายนี้ เออ นี่แหละพี่น้องแล้วล่าสุดสาวกุกเห็นเมื่อคืนน่ะจากที่เพิ่นได้ไลฟ์สดได้หยังเกี่ยวกับอันนี้เพิ่นเนาะชี้แจงเรื่องสบงสบู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วที่นี่เพิ่นก็ได้โพสต์ค่ะ โพสต์เฟซว่า นี่ค่ะพี่น้อง
confirm งานบ่
confirm งาน confirm รายการเพิ่นว่า confirm รายการช่อง Workpoint หนึ่งรายการ แล้วคุณจะเห็นผมบนหน้าจอทีวียาวๆถึงสิ้นปีเลยครับ ขอบคุณครับ ท้าทายมากประสบการณ์ใหม่ๆ รายการอีหยังน้อสาวเนย
พี่น้องรายการอิหยังแล้ว
สิได้เห็นฮอดสิ้นปี
น่าจะไม่ใช่แค่แขกรับเชิญ เพราะว่าถ้าถึงสิ้นปี ต้องเป็นผู้ร่วมรายการ เป็นพิธีกรเป็นคณะกรรม่การบ่
แม นมันต้องมีอะไรนี่แหละ
หรือเป็นอิหยัง
สมพ่อเนาะช่วงนี้เข้ากรุงเทพดู
อา เออ เป็นหลักถ่ายรายการบ่
เออป๊าดแฟนคลับก็โอ้โหปังมาก ปังมากบอส
ป๊าด
ปังปังพ่อนาริตะโตเกียว สู้ๆนะพ่อเพื่อน้องๆที่น่ารักของพ่อบิ๊ก เลิศสุดๆ รายการลุงหม่ำแล้วหนึ่ง ละ พ่อต้องได้พาลูกๆไปโชว์บนเวทีแน่แน่นอนค่ะว่าซาน เพราะว่าเพิ่นเคยไปอยู่เด้รายการหม่ำโชว์น่ะตอนน่ะ
ค่ะ
ไปกับคุณแม่เนาะตอนที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ
ค่ะแม่น
เดี๋ยวที่นี่เขาก็ จะพารับชมค่ะพี่น้องรอติดตามผลงานของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ว่าจะไปอยู่ในรายการไหนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ แล้วล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์เกี่ยวกับ งาน อะไรนะกลุ่มปิด
บุญบั้งไฟบ่
ล่าสุด
เออ ค่ะ
เนี่ย มื้อนี้บ่แม่นบ่
มื้อนี้ ณสนาม
มื้อนี้ มื้อนี้งานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง
มื้อนี้อัปเดตงานแต่ว่าก็มีการอัปเดต
อัปเดตงานก่อน
EP 13 นำ
แม่น
12 หัวตะผ่านไป เออ
13มาล่ะ
13 มาแล้ว
12นั่นก็2 ล้านพู้นแหละทะลุ2 ล้านพู้นแหละเพราะว่าคนอยู่ในกลุ่มปิดเนี่ยก็14,000แล้วหน้างานอีกก็ประมาณเป็นร้อยเป็นร้อยกว่า
แม่น แม่นค่ะ
แล้วที่นี่ ได้ค่าสปอนเซอร์อีกเป็น10ตัวไง สินค้าสปอนเซอร์สินค้าที่สนับสนุน
แบรนด์สนับสนุนนะคะเห็นหลายอีหลีอยู่แถบข้างล่าง
แบรนด์สนับสนุนอีกแม่น นั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็ร่วมมาหลองมาไล่ลูกเต่าเดาดาป๊า
อา
ดเพิ่นว่าเกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นข้อยก็เพิ่งเคยเห็นคือกันผู้ใหญ่บ้านว่า
แม่น
อันแดนเซอร์ก็ได้
แดนเซอร์ได้เงิน
ได้พวงมาลัย
บ่แม่นได้น้อยน้อยบ่แม่นได้ 20-30 บาท
บ่แม่นหลักผู้ละแสนพู้นบ่
เออ เป็นหลักหมื่นหลักหยังเลย
ตกคนละแสนพู้นบ่
หลักแสน
หลายหมื่นหลายแสนหลักหมื่นล่ะค่ะพี่น้องหลักหมื่นหลักแสนนี่ล่ะถือว่าโหปังมากผู้ใดมาอยู่กับผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะเงิดหลาย
ค่ะ ปังซุคน
เออปังซุคนอายุน้อยหมื่นล้านเพราะว่า100 ล้านแล้วเฮ็ดมาได้ละเด้
เออ รอเลยพันล้านหมื่นล้าน
ถามเบิ่งเด้อ
เพราะว่าหลังจากที่เนี่ย
ปาก
รับแบรนด์รับหยังมานี่พี่น้องบ่แม่นน้อยน้อย
เล่าเก่งอีหลีอ้าว จากที่เอื้อยเคยเว้าเคยอิหยังนำเพิ่นนี่ก็คือ เห็นอะไรก็คือเป็นตัวเงินแบบเป็นเงินเป็นทองเบิดซุอย่างเลยได้เห็นสินค้าเห็นนู่นเห็นนี่อยากเฮ็ดอยากแยกร่างได้เพิ่นว่าอยากแยกร่างได้
แม่นค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนที่ยังอยู่กับอดีตภรรยาเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าได้ว่าจะมาลุยงานในธุรกิจเต็มที่ จะให้ฝั่งแพรวพราวน่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ไปออกงานแล้วที่นี่เจ้าของสิมาลุยธุรกิจมานี่ที่นี่เจ้าของก็เลยได้เฮ็ดค่ายเพลง เพราะว่าอยากซอยสนับสนุนเพิ่นว่า
ค่ะ
บอกกับเพิ่นเนาะอยากสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่ ให้อยากให้เป็นนักร้องสินะเคยบอกแรกๆก็เลยได้รับร้องเพลงมา
เออ สังเกตเบิ่งติล่ะมีแต่เด็กน้อย
น้องซีแกมมาแมน
ค่ะ
น้องซีแกมน้องลี่เลโอน้องคอปเตอร์เนาะมีแต่ผู้เด็กน้อยนะคะ พี่น้องนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้ มีชื่อเสียงได้มีเงินมีทองได้แสดงความสามารถแมน
ได้ สานฝันเอาง่ายง่ายซะ
แมน
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเป็นคนที่ให้โอกาสทุกๆคน แล้วไม่เคยเก็บว่าอ่ะคุณทำช่อง YouTube คุณทำ Facebook คุณได้
ติดหน้าเราด้วย เออ อะไรแบบเนี้ย
คุณถ่ายเราเอาเงินมา ไม่เคย
ไม่มี
บ่มีเพิ่นว่าบ่มีเลยให้เขาบ่เคย ดีใจด้วยซ้ำเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
ดีใจด้วยซ้ำว่าลูกๆทุกคนที่ตัวเอง ให้เขาสานฝันให้เขา
ปั่นมากับมือเนี่ย
ปั่นมากับมือน่ะ ได้เงิน
เฮ็ดเงินจาก
ได้เงิน
สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดมาแต่อายุ15นั่นก็คือเพจ
แมน
YouTube
แมน
ค่ะพี่น้อง
เราน่ะเป็นคนใจดีแฮงเราแบ่งปันทุกๆคน แกจะพูดเลยแกไม่เคยเรียกร้องอะไร แกมีแต่ทุกให้ทุกคนได้ และคอยดูนะ ลูกๆทุกคนของแกจะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองกันทุกๆคน
แม่นค่ะ
รอดูเลยค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ก็คือปังแฮงเพราะว่าเพิ่นน่ะพาลูกลุยงานคุมมือ ล่าสุดก็มีกลุ่มมื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็ มีงาน
แมนวันนี้งานณสนามข้างปั๊มปตทบ้านใหญ่ ฝั่งขาเข้าอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะพี่น้องเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน รับรองไม่ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่เขตอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ งานเฉลิมฉลองอำเภอวังน้อยณสนามข้างปั๊มปตทบ้านใหญ่ฝั่งขาเข้าอำเภอวังน้อยค่ะพี่น้อง
ค่ะ เต็มวงโตเกียวมิวสิก
นี่ใช่เต็มค่ะ ไปทุกคนเพราะว่าน้องๆยังปิดเทอมอยู่ น้องซีแกมน้องคอปเตอร์อย่างเงี้ยยังเรียนน้องดีโอไปทุกคนค่ะ
อ่า
แล้วก็บวกกับแดนเซอร์เอลแซบเอลสปริงสุดหล่อทั้ง
สุดหล่อ
6 คนค่ะพี่น้อง ไปเลยไปให้กำลังใจเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้อง กลุ่มปิด EP 13 เพิ่นนี่ แล้วเพิ่นว่าเด็กคนเขียนบทมาดีกีบทละครทีวีด้วยนะ
โอ
ป๊า
้
ดบทธรรมดาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เฮ็ด
เรื่องดังด้วย
แมน บทละครทีวีเรื่องดังด้วยนะ เห็นบทแล้วโอ้สนุกสนุกมากเอาดีๆ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกป๊าดเดี๋ยวนี้ ระดับประเทศ
ระดับอันผู้ใดมาเขียนบทให้
ดังระดับ แม่ระดับดีกรีระดับละครทีวีเรื่องดังด้วยโอ้โหคอยชมเลยค่ะพี่น้องป๊าด
เออ
EP นี่เฮากะห้ามพลาด
เราต้องลุ้นนะคะว่าจะเป็นเรื่องยังไงอะไรแขกรับเชิญนี่สำคัญเลยผู้ใดสิมาเพราะว่าแต่ละ
แมน แมน
EP นี่
แขกรับเชิญไม่ซ้ำ
บ่มีผิดหวัง
แมนรอบนี้แขกรับเชิญน่ะมันหลายมันก็เลยดึก
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องว่าอยู่ว่า มันคือดึกแท้เพราะนอนดึก
คือเด้อแท้แขกรับเชิญโซสิมาครบก็คือหลายคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง
แมน แมนบางคนก็ง่วงนอนเพิ่นก็อยากให้แบบว่า
ค่ะ
มาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละค่ะพี่น้องอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรได้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจบอสบิ๊กแล้วก็ศิลปินในค่ายเพลงเนาะใน EP ที่
13
13 เนี่ย EP ที่ 13 แต่ว่า ขออนุญาต live streaming EP 13 ซื้อตั๋ว 10 11 12 13 14 10 14 16อ่ะ
6 วัน อืม
6 วัน 6 วันได้เลยนะ เพราะว่าจะได้ชมตั้งแต่วันที่ 10 11 12 13 14 10 เออ คุ้มมาก
ก็คือ 6 มื้อ แม่น สิเป็นการไลฟ์สดเกี่ยวกับงานบุญบั้งไฟ
แม่น
ค่ะ
เกี่ยวกับหลายงาน
เกี่ยวกับหลายงาน
มันจะมีงานแรกวันที่ 10 ก็คือยกช่อฟ้า งานที่ 2 ก็คือเต็มวงงานบุญบั้งไฟที่ศรีสะเกษ ตอนยกช่อฟ้าน่ะอยู่ชลบุรี งานที่ 2 วันที่ 11 ก็คืออยู่ศรีสะเกษ งานที่ 3 12 ก็คือกลุ่มปิดประเพณีบุญบั้งไฟโตเกียวขอนแก่น วันที่ 13 คอนเสิร์ตเต็มวงอำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 14 อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม
ค่ะ
วันที่ 16 ก็คือวันที่ 15 เพิ่นก็ซ้อม วันที่ 16 น่ะจะเป็นกลุ่มปิดตอนปอบอินเดีย กลุ่มปิดวันจริง อันนี้วันจริง ก็คือ
ซื้อบัตรรอบนี้ได้เบิ่ง 6 มื้อ
แม่น คุ้มแฮงค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
เข้าไปซื้อบัตรได้ที่เพจ
โตเกียว
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ทักเข้าไปเลย เดี๋ยวแอดมินจะตอบเองค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ คุ้มแฮงค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตข่าวสาร เรื่องราวดีๆ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ความปังความดัง ฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ ตอนนี้
แม่นค่ะ ตอนนี้คือพุ่นแล้ว ขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วตอนเนี้ย
เอาสู่ลาบทองมาดึงกะบ่อยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไกลมาแล้ว ไปไกลแล้วค่ะพี่น้อง
ขึ้นจรวดไปแล้ว แม่น จะได้ออกอวกาศ
ขึ้นดาวอังคารแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮากะสองคนก็ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ